รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ มาพบกับรถเก๋งมือสองราคาเบาๆนะคะ ท่านใดมองหาไปใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักหมื่นถึงถึงหลักแสนนะคะ เข้ามาชมหน้าช่องกันได้เลยนะคะ รถสวยๆ คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ รถเก๋งหลักหมื่นคันนี้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงค่ะทุกท่านเจ้าของใช้ดูแลเป็นอย่างดีมาตลอดนะคะ มาส่งต่อในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Mitsubishi นิวแลนเซอร์ หนึ่งจุดหก GLX CNG จากโรงงานค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ใช้เชื้อเพลิงได้ สอง ระบบ ทั้งน้ำมันและแก๊ส CNG จากโรงงานประหยัดมากๆค่ะ แม็กสวยครบชุดด้วยนะคะ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีนิ่มนวลล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางสภาพดีสีสันดูได้ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สภาพสวยไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ แอร์เย็นค่ะ มีจอ Android มีกล้องถอยหลัง กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า ภาษี หกแปด ค่ะ รถสภาพสวยพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เอกสารก็มีให้แบบครบๆ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สนใจจับจองได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ รถอยู่ในอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่สนใจนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ นัดหมายล่วงหน้าโทรอัปเดตสถานะของรถ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินใส่ข้อมูลพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ด้วย เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดชมตัวรถกันค่ะ ในเวลานี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ